ต่อใจนะคะ น้องเนี่ยนะคะคิดได้เป็นบางเวลานะคะ ขอ cursor ข้ามหลักหมื่นไปเลยนะคะ ไปเอาหลักแสนหลักล้าน <laughs> นะคะ เผื่อได้แบบว่าได้สัมผัสบ้างนะคะ จะได้มีแบบว่าจะได้เหมือนกันนะดึกเหมือนกัน แต่ก่อนพี่นิชาเวลาที่มาขึ้นไลฟ์ตอนดึกๆพี่นิชาก็ชอบกินไปด้วยไลฟ์ไปด้วยนะตอนดึกๆง่วงมากเนาะพี่แต้มแต่ก่อนง่วงมากน้องเป็นได้เป็นบางเวลานะคะน้องจะ บางบางทีก็หลุดไปเลย แล้วก็กลับมากลับมากลับมาก็จะดึงสติตัวเองกลับมากลับมาบวกๆนะคะมันก็บอกบอกเม้นเราเลย ใช่ ไม่มานะ แต่ว่ายังไปโพสต์ว่าให้ไปเยี่ยมไปอะไรอย่างงี้ สอนคนให้ไปเยี่ยมกันให้ไปเราก็ไม่นิยม แต่ว่าก็คือแต่บางพื้นที่แต่ละจังหวัดก็แล้วแต่เนาะนะคะว่าใครจะอ่าชอบตัวไหนพื้นที่ไหนเลขมงคลของแต่ละประเทศสี ก็ก็เป็นเพจไอชาติก็เคยมานะ พีพีหนุ่มอุบลก็เคยมานะ เราก็พยายามไปอันนี้โป่งก็เคยมานะ <laughs> แต่เลขสิบสามจะไม่ค่อยโอเคนะคะแต่ยี่สิบสามของพี่แต้มดีเนาะนะคะสนุกสนานดีงามพระรามเก้า <laughs> นะคะหนูนวลก็คงจะทำไม่เมื่อยนะมันจะไม่เมื่อยเป็นการก้าวขึ้นนะน้องนวลมันก้าวขึ้นบันไดนะแต่ว่าพี่นิชาก็โอ้โหนะคะต้องยอมพี่แต้มแหละนะคะไม่สู้ไม่ไหวหรอกพี่นิชาตัวเสียมก็ดีนะคะเอาไปสามเข่าค่ะเอาไปหาเอาไปเอาไปส่องน้องกบเอาไปสามเข่านะคะอ่าขอบคุณมากค่ะพี่นิชาจ้าตัวเพื่อนๆนะคะเพราะว่าไม่ได้เจอนานแล้วก็พอมาคุยแล้วก็สนุกแล้วก็ดีใจนะคะช่วงหนึ่งก็หายไปเลยเนาะนะคะจ้ายังไม่ทานข้าวเลยจ้าโอ้ นิชาก็ทำไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้เนาะพี่แต้มมันจะได้แบบว่าเหมือนกับเราได้รีแลกซ์แหละนะคะบางทีเราก็เออเวลาเราเครียดๆเราไปถ่ายรูปน้องนวลน่าจะเจอกับอ่า อ่า เจ้านายดีนะคะเจ้านายดีเพราะดูแล้วเนาะนะคะใช่จ้ะนะคะเพราะว่าดูแล้วเราก็ไม่อยากไปไหนถ้าเราอยู่ด้วยกันจริงนะคะเพราะว่าบางคนก็ฟุกเดี๋ยวนี้เพจใหญ่บางคนก็ไม่เจอนะบางคนก็เจอบางคนก็ได้นะอืมนะคะอ้าวนะคะน้องนวลก็ขอให้อ่าตำส้มตำแล้วก็ตำเป็นฝากฝากอ่าฝากเรื่องราวชีวิตเอาไว้กับเขาเมื่อก่อนเราก็ยังฝากไว้วันนี้เราก็มาฝากเพิ่มแต่เพียงแต่เราฝากมากขึ้นก็ทำงานเหมือนเดิมเลยไม่อยากเปลี่ยนงานจ้ะเออใช่น้องนวลนะคะเพราะว่าน้องนวลก็ชินแล้วใช่ไหมน้องนวลก็ชินแล้วอยู่บ้านอาม่าก็ชินแล้วเนาะค่ะก็หวังว่าเราจะเดินต่อไปอย่างน้อยเราก็มีกำลังใจเล็กๆเนาะแต่ว่าน้องก็ไม่ซีเรียสแล้วแหละพอเห็นหลายๆคนก็อานะคะเขาก็เขาก็บอกว่าเป็นการกับคุณยายใช่ไหมพี่แต้มตอนเด็กชอบไปวัดใช่ไหมแต่ก่อนก็ไปอยู่วัดนี่แหละแต่ก่อนก็ไปวัดเหมือนกันนะคุณแม่คุณยายพาไปวัดตลอดนะคะพอโตขึ้นมาก็ก็ทำงานเหมือนเดิมเลยไม่อยากเปลี่ยนงานจ้ะเออใช่น้องนวลนะคะเพราะว่าน้องนวลก็ชินแล้วใช่ไหมน้องนวลก็ชินแล้วอยู่บ้านอาม่าก็ชินแล้วเนาะนะคะ โอ้ลวกหมูยอจ้ะลวกหมูยอใช่ไหมอ้าวยังไม่ได้ตำเหรอ ลวกหมูยอใช่ไหมยังไม่ได้กินใช่ไหมนึกว่ากินไปแล้วนะขอ cursor ข้ามหลักหมื่นไปเลยนะคะไปเอาหลักแสนหลักล้าน <laughs> นะคะ เผื่อได้แบบว่าได้สัมผัสบ้างนะคะ จะได้มีแบบว่า จะได้รู้สึกว่าตัวเองอะมีพลัง <laughs> ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ลงไปนะคะ เออ พี่ไม่เคยตรวจดูเลยนาที <laughs> กำลังใจให้กันและกันเนาะนะคะ ก็ไม่เป็นไร พี่นิชาก็ให้กำลังใจนะคะ น้องนวล และพี่นิชาก็ให้กำลังใจพี่แต้ม น้องนวลได้โบไหม ได้โบไหม น้องนวลได้โบด้วยเจ็ดไง อะไรแบบนี้นะคะ ก็คือแต่ว่าเขาไม่อยู่แล้ว <laughs> นะคะ อ่า วันอาทิตย์นี่เป็นคนที่สุขุมนะ คนสุขุมจริงๆ เจ้านายอารมณ์คนละแบบ ลุกคนละลุกเนาะ ก็จะทำให้เราได้เห็นสิ่งต่างๆที่แปลกใหม่ใช่ไหมน้องนวลนะคะ แต่น้องนวลนี่นะคะ เจ้านายเจ้านายเดียวมายาวนานแล้วใช่ไหม น้องนวลน่าจะ แต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่า อ่า เจ้านายน้องนวลนะคะ อ่า นะคะ น่าจะเป็นคนน่ารักนะ พี่คิดอย่างนั้นนะ น่าจะโอเคนะคะ เพราะว่าเราแล้วนะคะ หัวเราะเรื่อง อ่า ไอ้นั่นใช่ไหมหมูยอนะคะ น้องนวลต้องหมูยอนี่ ถ้าเล็กอะได้นะน้องนวลยัดเข้าไปเลยนะ แต่ถ้าใหญ่ต้องหั่น ต้องหั่นสนาน อ่า ดีงามนะคะ ที่อิตาลีหมายเลข ยี่สิบสาม สนุกสนานดีงามเนาะ ของบ้านเราที่ ก็จะบวกๆเลย <laughs> แต่จริงๆเราก็ไม่ ก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ เพราะว่าบางทีเนาะสัจธรรมก็ เราไปนั่งพูดคนเดียวอะไรแบบนี้ เราก็รู้สึกว่าเราได้คลายเครียดนะพี่แต้ม แต่ก่อนน้องก็ซีเรียสอยู่นะนะคะ น้องก็ซีเรียสเอาการอยู่นะคะ หนูนวล หนูนวลจะ โอ้ยนะคะ พี่แต้มไม่ไหวนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็ ก็คิดว่าผ่านไปได้นะ เดินเกือบสองกิโล แต่ว่าตอนนี้นะคะ หลังจากลื่นล้มมาดุบความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอด <laughs> รอดรอดรอดนะคะ รอดรอดรอดนะคะ อ่า นะคะ น้องก็ขออนุญาตลงก่อนนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ลงก่อนที่จริงอยากคุยต่อมากๆเลย แต่ตามอยู่ใน อ่า พื้นที่แผ่นดินไหวเบาๆ แผ่นดินไหวในใจเราไม่ใช่แค่แผ่นดินไหวที่นโปลีนะ แต่แผ่นดินไหวในใจเราด้วยนะคะ <laughs> ไว้พี่คิดว่าคนเราต้องกำหนดชีวิตของเรามาแล้ว เขากำหนดมาแล้วใช่ไหม ถ้า ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราคิดแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็น positive thinking ขยับก่อน ขยับขาตั้งก่อนนะคะ นายไม่ดีแต่นางดีใช่ไหมพี่เต็ม <laughs> แต่หนูน่ะ หนูน่ะยอมพี่แต้มตรงที่ว่าพี่แต้มบอกว่าบ้านนะคะ ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติเขาก็จะขยันเดินไง เขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยนั่งรถ เขาขยันเดินมันจึงเป็นเรื่องปกตินะคะ เมืองนอกเนี่ยเขาจะชอบเดินใช่ไหมพี่แต้มนะคะ ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติเขาก็จะขยันเดินไง เขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยนั่งรถ เขาขยันเดินมันจึงเป็นเรื่องปกตินะคะ เมืองนอกเนี่ยเขาจะชอบเดินใช่ไหมพี่แต้มให้กับหนูนวลนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพี่แต้มพี่สาวของเรา แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับตัวเองเนาะนะคะ ก็คุยกันไปเนาะพี่แต้มอย่างน้อยๆเราก็ได้คุยได้รู้หมด ต้องไขความหมายนะคะ ต้องไขความหมายว่า ยี่สิบสาม ตรงลักษณะไหน เพราะว่าเดี๋ยวน้องไม่เข้าใจ <laughs> น้องไม่เข้าใจ เออ นี่มันก็ถ้าสมมุติว่าเราอะไม่ระมัดระวังอะหกล้มบ่อยไง หนูหกล้มบ่อยมากเลยพี่แต้ม อ่า นะคะ แต่ว่าพี่แต้มเป็นคนรอบคอบก็จะดีหน่อย ก็นะคะ ส่วนใหญ่ชาวต่างชาติเขาก็จะขยันเดินไง เขาไม่ค่อย เขาไม่ค่อยนั่งรถ เขาขยันเดินมันจึงเป็นเรื่องปกตินะคะ เมืองนอกเนี่ยเขาจะชอบเดินใช่ไหมพี่จักร ได้มิตรภาพแล้วก็ได้ฝากประสบการณ์ ฝากเรื่องราวชีวิตของพวกเราที่ไปพบไปเจออะไรเอามาไว้ในช่องของเรานะคะ เพราะว่าเราก็เล่นมานานแล้วก่อนที่ใหญ่มีแอดมินทุกคน เพจใหญ่มีแอดมินทุกคน เพราะว่าเขาสู้ไม่ไหวหรอกค่ะ เพราะว่าเขา เขาตอบคนเดียวไม่ได้ แต่ก็บางทีเขาก็ให้ลูกไดเนี่ย มันจะเหมือนกับเราเดินขึ้นบันได ความรู้สึกนะ นวลขึ้นบันไดขั้นเดียวหอบมากๆจ้ะ ใช่แล้วน้องนวลนะคะ ไม่ไหวหรอก <laughs> หรือเขาเป็นคนอื่นก็ไม่รู้นะ เขามาไม่ถึงเรา จริง สอนดีๆ ใช่ไหมพี่ สอนดีๆนะคะ สอนคนนู้นคนนี้ สอนอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ มีเพื่อนน้อยๆอย่างนี้แหละนะคะ สองสาม คนเราไม่ต้องมีเยอะ แล้วเราก็นั่งคุยกันไปนะคะ คุยกันไปคุยไปเรื่อยๆนะคะ ก็รู้สึกว่าแฮปปี้เนาะนะคะ อ่า นะคะ แต่วันแล้วก็รักพี่แต้มนะคะ คิดถึงคิดถึงนะคะ ขอบคุณค่ะ ด้วยนะคะ พี่แต้มไม่ไหวนะคะ แต่ว่าตอนนั้นก็ ก็คิดว่าผ่านไปได้นะ เดินเกือบสองกิโล แต่ว่าตอนนี้นะคะ หลังจากลื่นล้ม หนูเกิดวันอังคารปีขาน ฮ่า พี่แต้มห่างน้องรอบหนึ่งใช่นะคะ อ่า สิบสองปีพอดี พี่แต้มห่างน้องสิบสองปีพอดีนั้นนะ หนูมองว่าทรงนั้นนะ <laughs> เออ ถ้าที่อิตาลีคือตาช่างตรงใช่ไหมคะ ถ้าอิตาลีคือนะคะ โอ้ ลวกหมูยอจ้ะ ลวกหมูยอใช่ไหม อ้าว ยังไม่ได้ตำเหรอ ลวกหมูยอใช่ไหม ยังไม่ได้กินใช่ไหม นึกว่ากินไปแล้ว ไปเผลอไปหลับ ถ้าเผลอไปหลับยังไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะไปเพิ่มอีกนะคะ รู้สึกจะย้วยไปหนักขึ้นไปอีก <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไปลุยป่าลุยใช่ไหมนะคะ อ่า เขากำหนดมาแล้วใช่ไหมพี่แต๋มนะคะ เออ นะคะ เป็นสิ่งที่เวลาถ้าเรา ถ้าเราคิดถึงเรื่องแบบนี้ มันจะทำให้เรามองบวกนะ ก็คือไปเผลอไปหลับ ถ้าเผลอไปหลับยังไม่ได้นะ เดี๋ยวมันจะไปเพิ่มอีกนะคะ รู้สึกจะย้วยไปหนักขึ้นไปอีก <laughs> ช่วงนี้ไม่ได้ไปลุยป่าลุยคง ใช่ เออ หนูจะพูดแบบนั้นแหละพี่แต้ม หนูพูดไม่ถูก ทางลาดมันจะเหมือนเราปีนป่าย เหมือนเราปีนป่าย แต่ในขณะที่ ที่บันไดลาดก็มีแต่ไม่เดิน ทางลาดก็มีแต่ไม่เดิน แต่หนูว่าทางลาดมัน มันทางลาดแต่ว่ามันจากนั่นนะพี่แต้ม ตอนช่วงนั้นน่ะ ที่ ที่น้องอ่ะลื่นล้ม น้องก็ไม่ได้ออกกำลังกายอีกเลยนะคะ เพราะว่าเราก็กลัวแล้วก็ระมัดระวัง เพราะว่าตอนนะคะ ที่ว่ากินไปแล้ว <laughs> น้องนวลนะคะ อ้าว นะคะ ไม่เป็นไรนะ ทำ ทำ ทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จก่อนน้องนวลนะคะ ทำภารกิจของเรานะคะ ที่ว่ากินไปแล้ว <laughs> น้องนวลนะคะ อ้าว นะคะ ไม่เป็นไรนะ ทำ ทำ ทำภารกิจของตัวเองให้เสร็จก่อนน้องนวลนะคะ ทำภารกิจของเราก็ไม่นะ อะไรแบบนี้เนาะนะคะ แต่เพจใหญ่ๆนะ ที่เป็นแม่บ้านที่อยู่เมืองนอกอ่ะ อันนั้นอ่ะมานะพี่แต๋ม น้องนวลก็เหมือนกันนะคะ อ่า เอาน้องๆนอนหมดแล้วใช่ไหมคะน้องนวลนะคะ ก็ขอบคุณน้องนวลนะคะ น้องนวลก็ทักทายพี่แต้มนะคะ อ่า นะ <laughs> พี่แต้มหนูคิดว่านะ พี่แต้มน่าจะเจ็ดสิบแปด ได้ไหม น่าจะเจ็ดสิบแปดนะ ดูจากรูปยกขา ใช่ บันไดเรายก เออ บันไดเรายกขา แต่ทางลาดอะ เราต้องลากขาขึ้นนะ ลากขาขึ้นใช่ไหม ยังไง ขอรูปขอคำสักหน่อยเถอะ <laughs> แต่ว่าหนูมีคลิปยาวที่เป็นที่ได้หลัก สี่พัน นายเดี่ยวมายาวนานแล้ว <laughs> นะคะ เอ็นดู เอ็นดูค่ะนะคะ อ่า นะคะ ทุกคนนะคะ พี่แต้มเนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบจะปลือมากๆเลยพี่แต้มตามมันจะปลือแล้วนะคะ ก็นะคะ ก็ขออนุญาตลงนะคะ ก็ขอบคุณพี่แต้มพี่สาวของน้องนะคะ นโปลีค่ะ แต่ตาช่างเข้าใจนะคะ เสือเข้าใจนะคะ แต่ยี่สิบสามนี่ต้องไขความหมาย เพราะไม่ค่อยรู้นะคะ ไม่ค่อยรู้ว่า เออ หมายถึงอะไรยังไง อะไรแบบต้องยกขา ใช่ๆนะคะ ต้องยกขา เพราะว่าถ้าไม่ยกขาก็ไม่ไหวแน่ๆเลยนะคะ อ่า นะคะ วันนี้เจเจเป็นยังไงบ้างเนาะ มาขึ้นรอบดึกนะคะ เพิ่นไปจอบแต่ตอนต้องมากกว่านั้น <laughs> เราจะ เพราะว่ากว่าที่เราจะ จะ จะหยุด